จานแสบก็ไม่มาดูเนาะปกติก็จะไม่พลาดไลฟ์ผมเนี่ย ปกติไม่เคยพลาดเพราะไงนี่
แกไม่ว่างมันน่าจะเซ็ตอุปกรณ์
อ๋อสงสัย
ต่างๆกำลังเตรียมเตรียมระบบ
เครียดอยู่กับอุปกรณ์ อันนั้นก็เต็มที่อ่ะเป็นมือมิกที่แบบว่า
ครับผม สุดยอดสุดยอด
ขนไปทุกอย่าง แม้กระทั่ง หำของตัวเองก็ต้องขนไป
สมกับฉายาครับได้รับรางวัลอุปกรณ์ยอดเยี่ยม
อุปกรณ์ยอดเยี่ยมเลยเนาะมือมิกเนาะ
ประมาณสามปีซ้อนนะครับ
มือมิกดังๆใช่ไหมที่เป็นข่าวไหม
ครับผมที่
จานแสบที่กำลังเป็นข่าวเนาะ
ครับผม
ที่ว่าหลอยเมียหลอยหลบพี่ปุ๊กไปคุยกับสาวซ้ำน้อยแบบ
อืม
ข้างลำโพงซ้ายหน้าเวที
ใช่ครับวัน
ใช่ไหม
วันวันนั้น
ใช่ไหมที่ผมเห็นอาจารย์น่ะเนาะ
เห็นเห็นใช่ใช่ครับ
ใช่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 
เรื่องพูดเลย
จานแสบอ่ะ
ใช่ครับ
พ่อใหญ่นี่แบบว่าโอ้โหเห็นจังสั้นไม่ธรรมดาเด้อเด็กน้อยลุมเต็มไปหมด
ครับ
ไม่มาไม่มาวันนี้เราเว้าเลยเว้าเต็มที่เถิด
มือ มือมิกนี่
สุดยอดอีหลีมือมิกจานแสบนี่
ไม่ธรรมดา
ลำโพงซ้ายใช่ไหมวันนั้นน่ะที่ที่เห็นน่ะ
นี่ครับ เรื่องผู้หญิงนี่
เรื่องผู้หญิงนี่สุดยอดน่ะ
ยอด
ออกบ้านไปปุ๊บนี่คือได้เรื่องปั๊บแหละพ่อใหญ่นี่นะ โอ้